กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี FC ทุกท่าน พี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องอาเนยเลยพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงขนาดเลยพี่น้อง พายุเข้าเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย โพดโพว่าฝนเด้อมื้อนี้ สิได้ดำนาอีกกะบาดนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิได้ทิ้งน้องเสือไปหลกกล้าอีกแล้วเนาะ โอ้ ป๊าดโธ่พี่น้อง ฝนตกแฮงจนไปไสบ่ได้เลยมื้อนี้ โพดโพพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มพี่น้องเอ้ย บาดแฮงบาดผ่อนเนาะ แฮงขนาดฝนนี่ เปอะเปื้อน น้องเสือน้อยก็นอนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกเพิ่นแฮงนอนสบายเลยแหละน้องเสือน้อย พี่น้อง อันนี้ก็จักตอกเอาลูกพร้อมเนาะ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังจากฝนตกเซา เฮาก็สิมากินข้าวเปียกเนาะ กับพ่อน้องอาเนยเนาะ ส่วนน้องแก้มบุ๋มกับน้องอาเนย เพิ่นกินข้าวต้มพี่น้อง ข้าวต้มหมูสับพี่น้องเอ้ย ตื่นแล้วบ่เฮ้ย เพิ่นตื่นเพิ่นก็เล่นผู้เดียวเพิ่น เฮ้ย มาเด้อ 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 มากินข้าวเปียกนำแม่เด้อลูก เสือน้อย เสือน้อย มาเด้อ มาเด้อ เสือน้อยน้อย มา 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 ถ้าเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นก็สินอนบิดไปบิดมาเนาะ แบบคือสิหงาย คือสิหยังนี่แหละพี่น้อง ถ้าปกติเพิ่นนอนเพิ่นก็จั่งแคงเนาะ นอนจั่งแคงเด้อน้องเสือนี่ เปิกอันแม่น้องอาเนยบ่ได้ใส่บ่อยดอกพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้นะบรรยากาศฝนตกรินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยใส่ให้เพิ่นแบบว่า ย้านแบบอากาศมันเย็นเนาะ ก็เลยใส่ให้เพิ่น ฝนตก ยิ้มยิ้มยิ้ม นั่น ปกติแม่น้องกับอาเนยก็ใส่ผ้าอ้อมมันยังนำแหละพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ประหยัดซ่วยกันเนาะ เพราะว่าซื้อมันก็แพงพี่น้องเอ้ย ประหยัดซ่อยกันกับน้องอาเนยนี่แหละ อ่ะ ยิ้มยิ้มยิ้ม พื้นพื้น ไปกินข้าวเปียกพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
กิน กินเลย ลุยไปลุยเลยจ้า
ก๋วยจั๊บเส้น
สบายดีป้าลุง มากินต้มอันยองมุมเด้อ
มา มาพี่น้อง
ก๋วยจั๊บเส้น ลงไปกินลูกปะ โอ้ น้องเสือกัน
มาเด้อ มาเด้อ
บ่ไห้ติเฮ้ย สิไห้ให้หยังวะ ไห้หยังวะ ให้ยังอีว่าเสือหน่อยนะนี่
นี่พี่น้องมา มามา
เสือหน่อยนี่นะ สบายดีพี่น้อง
มานี่มานี่
จะได้แซ่บเวอร์เลยบอก
สุดยอดพี่น้อง แซ่บดี
แซ่บพี่น้องเอ้ย สดใส่เมื่อแล้วถั่วมาถั่วมันเด้อ น้องเสือกระตื่นพี่น้องเพนนอนเฮิงเลย มามามา ไหวไหวก็หายปะลุงได้ยินได้ ให้ปะลุงได้ยินได้เว้ย เสือหน่อยคนร้อนนะ
มาเลยพี่น้อง เปรี้ยวหวาน รสพอเนยหมักกินพี่น้อง นี่กินมา
แซ่บเป็นแซ่บเลย อันนี้มากินลุงไหม
แซ่บเลย เดี๋ยวก็นอนเว้นแล้วคือ
เดี๋ยวไปลกกะ
ไปสิไปโลกแดดแม่งเลย
นาเสีย
เรานอนพักผ่อนนะเนาะพี่น้อง
ไอเทียมด้วยพูไอเทียมด้วยพูไอเทียไอเทียบอกปะลุงด้วย
นี่ไปใส่เขาเวียกเลย
บอกปะลุงด้วยเทีย ที่ไหนก็ไปลกกะพ้นตกแห้งนั่นเลยนี่ สนังเองและคอแข็งพอกพอกพอ สวัสดีปะลุงนะลูก สบายดีบอกดู สบายดี กัดข้าวกับบอก สบายดี อันเนยมาเด้ออันเนยบอกเอิญอันเนยเด้อ เอิญปะลุงเด้อปะลุง มากินข้าวเปียกน้ำมาเนยเด้อ น้ำเสียหน่อย ฝนตกกำลังเศร้าเนาะแบบว่า แดดก็ออกมาแล้วแต่ว่าผ้ายังห่ออยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้อง
ตกเมื่อกี้นี่
ฟ้าฟ้า ฟ้าเสียงลมหน่อย น้องฟ้าฟ้า
<laughs> เอาก็ค่อย ว่าแบบนี้เนาะเห็นมันนะจ๊ะ เราสมัครเซ็น มาเสีย สมัครเซ็นได้
คอหางยาว
ฟ้าเหรอ
ออกเสียง
ผ้า ผ้า ผ้าพันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ผ้ากับผ้ากันเดียวกันเนาะ
ฟ้า คนละเรื่อง ยังเป็นผ้า ฟ้า รถเรือไม่ค่อยแข็งแรงเลย
กินลูกกิน แม่ก็เลยกระยายพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังมันย่อยสนองเสือเพิ่นเนาะ ไอ้ที่นาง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  พ่อเพิ่นแข็งนะดูเพิ่นเลยแนมแนม
นั่งล่ะ ห่าง ง่ายกินบ่
หนังเองคอแข็งไวคือหยัง
แนมเบิ่งพ่อ แนมเบิ่งพ่อ
ยังหาอยากนอนอยู่บ่ลูก เสือนี่นะ บ่แม่นว่าจะเอาเพิ่นมาอุ้มนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าเพิ่นหายแบบ เพิ่นหายดังเนาะ เพิ่นนอนแต่เฮิงแล้วก็เลยเอามาอุ้มจักหน่อย เอาลูก หยุดให้แม่เอ้ยบ่ น้ำหนักเสือลืงเล่นพี่น้องน้องเสือเออเนยแต่ยังน้อย เอาเธอ น้องเสือเออเนยแต่ยังน้อยเบอ เสือน้อย เสือน้อย อานาง แม่น้องเสือเออเนยอีกบ่เสือน้อยพี่น้อง เด้อลูกเด้อเอ้ย เพิ่นกำลังสินอนพี่น้อง นอนลูกนอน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  แดดส่องเข้ามา ท่านอนของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็สินอนนั่นนี่แหละแต่ละมื้อนะพี่น้องเอ้ย นอกจากเพิ่นตื่นเพิ่นพลิกไปพลิกมาก็สิง่ายปางสร้างแหล้วเนาะ ถ้านอนจริงๆน่ะเพิ่นสินอนจังแข้งแบบนี้ เบาเสือนะพี่น้อง เป็นตาสั่งคือหยังนี่ นอนลูกนอนบ่ต้องพังแม่เว้าดอก นอนลูกนอน บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ย ท่งไฮ่ท่งนาเนาะ อีหยังพี่ดำนาแล้วบ่ได้นี่ โอ้ ป้าดเถอะพี่น้อง เพิ่นสิมาดำนาก่อนหมู่แท้นี่นะ โอ้ย กล้าเจ้างามแท้เนาะเอื้อย
งามอยู่ งามอยู่
พอดีดำเลยเนาะ ยังคือลกหญ้ามาเลยๆ อันนี้
โอ้
สมาธิคักแท้เนาะเอื้อยเนาะ คักอีหลียังวะ
แต่หมองมันเขียวๆ หมองมันฟง มื้อเช้านี่มันฝนตก
กล้ายาวตาเดียวบ่ หรือว่าตาลุ่มก็ลกได้อยู่
มันก็โค่นตาลุ่ม
เออ
มันยาวส่ำกันหมดเลยนะ
ป้า แน่มาคือบ่มีตากล้า เออ เต็มไปเบิดพี่น้อง ผู้ตากล้าเพิ่น
เออ ได้ตากล้านะ
เจ้าเฮ็ดจักทงตากล้าคือหลายแท้นี่
เฮ็ดได้นี่ เฮ็ดเถิงนาเอง
ตากล้าคือหลายแท้น่ะ
เดี๋ยวมันบ่พอ
ป้า ป้าเนียนในนาหั่นน่ะตกจักตาเจ็ดตาหนึ่ง พ่อใหญ่จ้อยน่ะเจ็ดตาหนึ่งได้
เจ็ดตากะแล้วตาใหญ่
แล้วว่าละพอแล้วก็บ่ได้ใหญ่ก็ส่ำกันนะตากล้าก็ได้
พ่อใหญ่จ้อยเลยเฮ็ดนาท่งนั้น
เออ
มึงเลยเฮ็ดท่งนั้น
เออ เฮ็ดนาใต้หั่นแล้ว ดำนำกันคือเก่าหั่นแล้ว ซอยกันนั่นแหล้ว
บัดกินข้าวเอาไปของมัน
เออ
น้ำยังบ่มีจักดี
ยังบ่มี ฝนเนี่ยใช่สิตกมันแดดหั่นเด้ ตกมามันก็อื่นกินเบิดเลย
ยังบ่อิ่มแล้ว
แม่นยังบ่อิ่ม
อันนี้ของเอื้อยก็ได้ ไอ้เทิงน่ะก็มันตกเช้านี่ตกอันนั้นน่ะ ได้งานหนึ่งหัวบ่ค่ำว่ะ มันตายกัน
เออ งานนู่นน่ะบ่ได้
อ๋อ
โอ้ เพิ่นปัวจากดำแต่หัวปีแท้ แต่เก่าอันเอื้อพรเพิ่นดำก่อนเนาะ
โอ้ย นี่ก็ถ่ายคือพอแล้วก็จังสิลกกล้าเอา
กล้าเพิ่นตาเดียวนะ
ตายาวๆเลย
ตาเดียวบ่
เออ เขามันเฮ็ดจังซี่ให้
เออ
ลองน้ำนี่นะ
เออ เออ เออ
แค่โน่นก็เอื้อยเฮ็ด
กับตากล้านี่เจ้าเฮ็ดบ่นี่ เออ หน้าลุ่มเจ้าเฮ็ดอยู่บ่เอื้อย
เฮ็ดแต่หน้าพูดซื่อๆ หน้า 10 ปลาย 58 หลอกนะ
พอดีดำม่วนสองมื้อ
การ
ไปพี่น้องเพิ่นมัดก้าลักจอกลักแจกพี่น้องเอ้ย
กับมุกปลาแดกเลย
พอดีงาม พอดีดำม่วนเนาะ
ก้าเขาหอมคือบ่หอมปานใด
หอมมาแล้ว หอมกรุบๆ เออ หอม
ดังเอ้ยตายบ่ใช่ หากอันบักคำมันตก มันตกสมัดนี่ มันเลย กับมันกล้า กับมันกล้าอันยังอ่อน คันธรรมดากล้านี่ คันมันอ่อนพุยแล้วมันก็ขาดหัวโกน
นี่ค่อยหลกไปมันก็บ่ได้ขาดติ แม่ปุ้งพี่น้อง เพิ่นนั่งไปโลด
เสือกแล้วแม่ปุ้ง
เออ
แม่ปุ้งคานหลกกล้า
คานหลกก็ยังไคกว่า ยังบ่ได้ออกกับภาษาก็ได้ได้ อันนี้ติ ภาษาก็ยังย่านแต่เพิ่นหิวนม <laughs> น้องเสือน่ะ
ของพี่กะโลกแต่ว่า
<laughs> ก็ไคอยู่ ไคแล้ว บ่ได้ขี้ไห้เด้อเอ้ย แต่ปกติวันศีลใหญ่สิไห้ บ่ไห้
โอ้ย ก็ยังว่ามันเห็นหุ่งแล้วมันเห็นหู คนไห้ก็ยังน้อยนะ
อ้อนำเลยเดี๋ยวนี้นั่นเว้านั่น
อีเงินกูตะกี้ก็แต่ยังน้อยนะก็ไห้นี่แหละ บัดมันเห็นหุ่งแล้วก็เซาไห้นะ แต่ยังน้อยบักขัดคือกันแหละ กลัวจนอูปี้ บัดเขาเห็นหุ่งแล้วเขาก็เซา ลูกเอื้อยสี่คนในนั้นแหละ แต่ยังน้อยเขาบ่เห็นหุ่งเขาไห้ บัดมาหลานกับอีเงินก็คือกัน เงินก็คือกันกับขัด
ผู้หมาน้อยเพิ่นก็มี
หมาหุ่นดี
มะข้อนี่บ่เป็นหมากบ่นี่
เป็น
เออ เอ้า มื้อนี้เขานั่งนัดกินได้ เอามาแต่พุ้น
เอามาแต่ไส
หน้าอาจารย์ สุกก็ได้บัว
สุกแล้ว
เออ
มีหัวโคน
เออ ไปเอาโลด